สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนไปก็ในเรื่องของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ การปรับตัวของพืช การปรับตัวของสัตว์ ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ จะมีสิ่งที่เราที่ต้องเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมดสามเรื่อง นั่นก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต และเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของโซ่อาหาร พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ นี่เป็นภาพของสิ่งมีชีวิตนะคะ ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป อาศัยอยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกันระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต และลักษณะบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เราจะเรียกว่าแหล่งที่อยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตเพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ยกตัวอย่างเช่นปลานะคะ ที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำนะคะ ต้องอาศัยน้ำ ซึ่งน้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีสิ่งไม่มีชีวิตมาเกี่ยวข้องด้วย มีด้านใดบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ด้านที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ด้านการกินกันเป็นอาหาร สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ พืช ต้องการอาหารเพื่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกัน บางชนิดกินอาหารประเภทเดียวกัน บางชนิดกินอาหารแตกต่างกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น นกกินหนอนนะคะ เป็นอาหาร เสือกินกวาง ก็คือกินพวกเดียวกันเป็นอาหาร กินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร กบกินแมลง อันนี้คือพวกเดียวกันที่กินมา เอ่อ พวกเดียวกันที่กินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร หรือแม้กระทั่งนะคะ ต้นพืชนะคะ ก็ต้องกินแร่ธาตุและน้ำเป็นอาหารเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะด้านที่สองนะคะความสัมพันธ์กันด้านเป็นแหล่งที่อยู่หลบภัยและเลี้ยงลูกอ่อนนะคะสิ่งมีชีวิตต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะคะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะจะใช้แหล่งน้ำในการสืบพันธุ์วางไข่นะคะปะการังก็จะเป็นที่หลบภัยและเลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์ทะเลนะคะเช่นเดียวกับพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำก็จะใช้แหล่งน้ำเป็นแหล่งที่อยู่แล้วก็เป็นแหล่งขยายพันธุ์นั่นเองนะคะส่วนสัตว์และพืชที่อยู่บนบกนะคะก็จะอาศัยดินป่าไม้ทุ่งหญ้าเป็นแหล่งสืบพันธุ์นะคะหลบภัยแล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนจนกว่าลูกอ่อนจะเจริญเติบโตนะคะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นนกนะคะที่ทำรังบนต้นไม้มดที่ทำรังในดินนะคะหรือผึ้งที่ทำรังบนต้นไม้หรือแม้กระทั่งสัตว์ป่านะคะก็ต้องอาศัย ป่าไม้นะคะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันนะคะ สัตว์ทะเลนะคะยกตัวอย่างเช่นปูก้ามดาบนะคะปลาตีนนะคะหรือสัตว์อื่นๆนะคะก็จะอาศัยป่าชายเลนนะคะเป็นที่หลบภัยนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นเป็นแหล่งที่เลี้ยงดูลูกอ่อนปลาการ์ตูนนะคะก็อาศัยปะการังเป็นที่หลบภัยนะคะเพื่อป้องกันศัตรูต่างๆหรือแม้กระทั่งนกนะคะก็ต้องเอ่อ เอ่อมีรังไว้สำหรับเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะจนกว่าลูกอ่อนจะเจริญเติบโตและสามารถบินได้นะคะเอ่อนั่นเองนะคะ สรุปกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะจะมีความสัมพันธ์กันสองด้านด้วยกันนะคะด้านที่หนึ่งมีความสัมพันธ์กันด้านการกินกันเป็นอาหาร และด้านที่สองมีความสัมพันธ์กันด้านแหล่งที่อยู่หลบภัยและเลี้ยงลูกอ่อนเป็นไงคะจำได้ไหมคะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์นะคะต้องการอากาศที่ใช้ในการหายใจนักเรียนทราบไหมคะว่าอากาศมาจากไหน ใครเป็นผู้ผลิตอากาศคะ ค่ะ ต้นไม้ต้นไม้นะคะหรือป่าไม้นั่นเองป่าไม้มีความสำคัญมากนะคะในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอฝาก กลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆไว้เพียงแค่นี้นะคะและในชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตวันนี้นะคะฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ